ต่อมาเรามาดูขั้นตอนในการทำแกงมัสมั่นนะคะ แกงมัสมั่นนะคะก็จะประกอบไปด้วย หอมแดง สี่สิบสี่ กรัม กระเทียมไทย สิบแปด กรัม เกลือครึ่งช้อนชา กะปิ หนึ่งช้อนชา รากผักชี สิบสอง กรัม พริกไทยเม็ด สิบห้า กรัม พริกชี้ฟ้าแห้ง สิบ เม็ด ตะไคร้ หก กรัม ข่า หก กรัม ลูกผักชี สอง กรัม ยี่หร่า อบเชย หนึ่งส่วนแปด ช้อนชา กานพลู หก ดอก เม็ดกระวาน สอง เม็ด ลูกจันทร์ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชานะคะ วัตถุดิบของการทำแกงมัสมั่นนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นวิธีการและก็ขั้นตอนในการโขลกพริกแกงนะคะ เราจะนำส่วนผสมที่มีความแห้งแล้วก็มีความแข็งนะคะ ลงไปโขลกก่อนนะคะ วิธีการใช้เราจะใช้เป็นครกนิยมใช้เป็นครกหินมากกว่าครกไม้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวพริกแกงเนี่ยมีความเนียนและก็ละเอียดมากกว่านะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำส่วนผสมที่เป็นของแห้งลงไปโขลกก่อนนะคะ เมื่อโขลกส่วนผสมที่เป็นของแห้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมที่เป็นพวกเม็ดพริกชี้ฟ้าแห้ง ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูดนะคะ ตามลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียม แล้วก็กะปิ กะปิเนี่ยเราจะเติมลงไปทีหลังเลยนะคะ ข้อแตกต่างของการทำพริกแกงมัสมั่น เราจะสังเกตได้ว่าทำไมเราเวลาเราไปซื้อพริกแกงมัสมั่นตามท้องตลาดเนี่ย ทำไมเขาถึงมีความมัน เนื่องจากว่าเขาจะนำพวกลูกจันทร์ เม็ดกระวาน กานพลู อบเชย ดอกจัน แล้วก็ยี่หร่า ก็คือการนำเครื่องเทศกับพริกชี้ฟ้าแห้งเนี่ยค่ะ นำไปผัดทำน้ำพริกแกงมัสมั่นก่อนนะคะ วิธีการก็คือนำหอมแดง พริกชี้ฟ้าแห้งนะคะ ที่แกะเม็ดออกนะคะ ทำให้เนื้อพริกแกงเนี่ยมีความเนียน แล้วก็พวกยี่หร่า ดอกจัน อบเชย กานพลู แล้วก็เม็ดกระวาน แล้วก็ลูกจันเนี่ยนะคะส่วนผสมของเครื่องเทศเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้มันเป็นผง นำไปป่นให้เป็นผงนะคะ วิธีการที่จะทำให้หอมก็คือการนำไปคั่วก่อน คั่วให้มีความหอม แล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียดนะคะ จากนั้นก็ผัดตัวพริกชี้ฟ้าแห้งกับพวกเม็ดพริกแกง ตัวส่วนผสมของผงเครื่องแกงลงไปนะคะ ผัดในน้ำมันนะคะ ผัดจนเกิดความหอม ข้อดีของน้ำมันก็คือจะช่วยรักษาความหอมของตัวพริกแกงเอาไว้ ทำให้น้ำมันหอมระเหยของส่วนของเครื่องเทศต่างๆเนี่ยลงไปอยู่ในน้ำมันนะคะ น้ำมันก็ทำให้เป็นน้ำมันที่มีกลิ่นของเครื่องเทศนะคะ แล้วก็จะช่วยให้เครื่องช่วยรักษาเครื่องเทศนั้นๆเนี่ยให้ ให้ไม่มีความเหม็นอับนะคะก็จะเป็นข้อดีนะคะ จากนั้นก็นำมาผสมกับส่วนของเครื่องแกงต่างๆนะคะก็จะกลายเป็นพริกแกงมัสมั่นนะคะหรือมีวิธีการทางลัดก็คือการนำเครื่องเทศ ที่ครูพูดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะมาผสมกับที่ผัดกับพริกชี้ฟ้าแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะมาผสมกับพริกแกงเผ็ด ก็จะได้เป็นพริกแกงมัสมั่นเช่นกันนะคะวิธีการทำแกงมัสมั่นก็คือการนำ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นไก่แล้วก็เนื้อนะคะนำไก่กับเนื้อเนี่ยอาจจะนำไปหมักกับกะทิก่อนหรือว่าไปต้มกับตัวกะทิก่อนเพื่อให้เขาเกิดความนุ่มก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าไม่ต้มก่อนก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเนื่องจากว่าแกงมัสมั่นจะแตกต่างจากแกงชนิดอื่นตรงที่ว่า จะใช้ระยะเวลาในการหุงต้มค่อนข้างนานนะคะต้องใช้ระยะเวลาในการเคี่ยวด้วยนะคะจากนั้นนะคะก็นำพริกแกงเนี่ยไปผัดกับกะทินะคะแล้วก็ไปใส่ตัวหางกะทิลงไปนะคะ อ่าแล้วก็ใส่ไก่แล้วก็นำมันฝรั่งหรือว่ามันเทศหรือว่าอ่าจะใช้มันชนิดอื่นๆแทนทดแทนก็ได้นะคะนำมาปอกแล้วก็ นำเอาลงไปในแกงนะคะใส่ลงไปในแกงด้วยนะคะหรือจะ อ่าอีกสูตรหนึ่งก็คือการนำมันเนี่ยไปทอดก่อนแล้วก็ใส่ลงไปในแกงก็จะช่วยให้หอมนะคะแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่หรือว่าใช้เป็นหอมแขกแทนก็ได้นะคะ แล้วก็นำถั่วลิสงเม็ดใหญ่คั่วหรือว่าทอดนะคะใส่ต้มลงไปด้วยนะคะเคี่ยวจน เคี่ยวจน เนื้อเนี่ยไก่เนี่ยมีความนุ่มแล้วก็มันฝรั่งเนี่ยนุ่มนะคะแล้วก็จะได้แกงมัสมั่นที่ ถูกต้องนะคะของการทำนะคะ รสชาติของแกงมัสมั่นเนี่ยจะมีความ ออกหวานมันนะคะแล้วก็มีความเค็มนะคะเล็กน้อยนะคะไม่มากจนเกินไปนะคะ เทคนิคการโขลกเครื่องแกงนะคะหรือว่าการโขลกพริกแกงนะคะก็จะใช้ พริกแกงแห้งกับเกลือนะคะโขลกจนละเอียดก่อนนะคะแล้วก็หรือว่าถ้ามีพริกไทยก็ใส่พริกไทยไปก่อนนะคะแล้วก็นำส่วนผสมที่ค่อนข้างแข็งก่อน นำไปโขลกนะคะแล้วก็ ใส่หอมแดงแล้วก็กระเทียมลงไปหลังสุดนะคะเนื่องจากว่าเป็นส่วนผสมที่มีความ มีน้ำค่อนข้างมากนะคะเมื่อใส่ลงไปเนี่ยมันจะทำให้พริกแกงเราแฉะเวลาตำหรือเวลาโขลกเนี่ยก็จะกระเด็นได้นะคะ แล้วก็เครื่องเทศที่มีความแห้งเราอาจจะนำไปคั่วแล้วก็ป่นนำไปปั่นให้ละเอียดก่อนหรือว่านำไปโขลกแยกทีหลังแยกออกมาจากส่วนผสมอื่นๆก่อนแล้วก็นำมาคลุกเคล้าผสมทีหลังก็ได้นะคะเพราะว่าของแห้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราโขลกไม่ละเอียดก็จะทำให้เป็น เวลาทานแกงเนี่ยอาจจะมีความแบบ มีเศษผงอะไรมาติดฝืดคอได้นะคะ ก็เป็นข้อควรระวังในการทำพริกแกงนะคะ พูดเยอะ